โอ้โห พี่ก็ซื้อก่อนเพื่อนเลย โอ้ยมันทำไมไม่ชัดวะ
มันมืด
On the way ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เช้านี้พวกเราก็ แวะ
ได้ไหมพี่น้องเอ้ยเหมือนเดิม
ดูโทรศัพท์ใหม่เหรอ
โอ้ย
โอ้ยโทรศัพท์ใหม่เหรอแม่
โอ้ย
เห็นไหม
โอ้
โทรศัพท์ใหม่
ทำไมได้สามปุ่ม
เอ้ย
แกมามาแล้ว
อุ้ยใครนี่
อะไรอ่ะ
เพลงเต็มมือเลย
อะใช่ไหมอารมณ์ลมมาจมไม่ใจยังไม่ยังมอ
เป็นไรอ่ะ
จม
เดี๋ยวเราเปิดเพลงกับสิงยางมากใส่มือ
ป้าถ้ามาเจอดาราครับ พี่เอครับ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
พี่เอกก็เสน่ห์แรงเลยแต่ละวันอ่ะ แต่ละคืนอ่ะ
แม่ไม่แม่นั่นเอิ้นหาแต่เอกรัตนะ
พี่หนูได้อะไรครับ
เป็นลาดำๆไม่เห็นว่า
ต้มอะไรไม่รู้ อาหารเช้าเรา ขอบคุณแม่พรนะคะแม่พรเลี้ยงไก่จ๋อ
ขอบคุณครับเตง
ทุกกินบ่เนี่ย
ขอบคุณไก่จอที่เลี้ยงแม่พรนะครับ
ฮะ
นางน้ำแน่
เออ
จะเรียกร้องนาง
ปาดเกิดอะไรขึ้นกับพี่สุถึงได้แบบว่าได้ขอ
แสดงว่าฉันเป็นคนดังนะเนี่ย
เออ
แหมมองไปทางไหนก็มีแต่กล้อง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 
พี่สุเมซอนไหมเตง
โอ้ยกินข้าวกันนะอีเมซอนนี่
ถ่ายรูปกันก่อน
เมื่อนั้นกับเมซอนจะคนละเมซอน
ให้รู้ขึ้นด่วน ให้รู้ขึ้นด่วน
ไอ้เหลือก็โดนทำเนี่ย
โอ้ย
นั่งโต๊ะด้วยไง
น่ารัก
ไอ้นั่งน้ำบอก
น่ารัก
นั่งตรงไหน
นู่น
นั่งตรงนี้แล้วกัน
เออ นั่นละ
เอาให้รูปไปขึ้นด่วน
เอาดีแท้
ก็ได้สิแคปแล้วเดียว
โอ้ยโต๊ะคือเตี่ยแท้เนาะ
เออ
โต๊ะคือเตี่ย
พี่สุนั่งข้างอ่ะนั่งข้างนัดอ่ะ
เออ
นั่นนี่แย่
ใจก่อน
วัฒนามานั่ง
บ่ได้กินดอกปอกไข่มื้อเดียวป้าดเก่งแห้งได้แล้วเตียงกินไม่ต้องเลย คันแม่นปลามดก็จะว่าแต่ละเน่
ไอ้วัดไอ้วัดไอ้วัด
โอ้ยปลา
ปลามด
เฮีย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 
ไอ้วัด
เออในต้นฉบับ
เอาไปไกล
อะไร
ไกลจอ
โอ้ย
เอ้ยขอบคุณมาก อันนี้ฮะ อันนี้ก็ขอบคุณคุณพรน้องรักของพี่
ปากหวานขึ้นมาเลยนะป๋า
ที่แบบนี้น้องรักของพี่
ไม่น้องรักของพี่
เออ แล้วอะไรต่อ
คำนี้จริงใจนะ บวกกับอำนาจเงินด้วย
ทุกคนอาทิตย์ปวดหัวจังเลยใส่ใส่หัวจังเลยเฮียเฮียเฮีย
อันหลังนั่น
หัวล้อซื้อลิขสิทธิ์หรือยัง
ซื้อกำลังจะปรึกษาเลยเนี่ย
พี่บาส
อะไร
ตอนไหน
นี่แหละ
ตอนไหนจะไปตัดผม
โอ้ยไปเออ
อีหลีแล้วมาตัด
มันงอน มันงอนแล้วมันเป็นตูดเป็ดแล้วเนี่ย
ก็เอกไปตัด
เออ
ตาแม่อันนี้
แต่ตัดอยู่กรุงเทพ ถ้าพูดนะจะว่าตัดงามๆไหมถ้าพูดเลย
แต่ยายเดือดร้อนแน่
ไกลมากเลยโอ้
นั่นก็ตัดดีอยู่ได้เนาะเอียงก็ไอ้ละไอ้ตรงที่ลงไปตัดไหม
เงี้ย
กินอยู่
ไปอย่าง
ระวังคึกนะ
กินไข่บำรุงไข่เหรอคะ
เออ
ไข่ขี้เลื่อยหน่อย
แทบช็อกไม่ได้
แล้วแสดงว่าปลามด
ไม่เชื่อว่า
ไข่เล็กนั่นหนีก็เลยกิน
ว่าพี่สุจะพูดคำนี้ออกมา
เช้านี้ครับเราเดิน
ปลามด
กันไปที่ปลาจีนนะคะ
ป้าอย่าว่า
เช้านี้ชีเนี่ย
กินยังเนี่ย
ป้ากี่ฟองแล้วครับเนี่ย
กินกี่ฟอง
ทุกคนคิดถึงไหมคะ
แม่
เยอะนะเนี่ย
โอ้
สามแล้ว
ป้ามันถือว่าอุดตังแล้ว
ป้า
ไปในไทยกินน้ำ
กินไข่บำรุงไข่เหรอจ๊ะ
แม่
เราจังหวะสองอยู่
10 ฟองจริงๆนะ
เป็นลิขสิทธิ์แล้ว
เนี่ยถ่ายหลายหลายคลิปได้
อร่อยอยู่นะนี่
เตงซาลาเปา
นี่ไง
เดี๋ยวจะได้ตัดได้ลงอยู่ใครว่า
มันตื่นเต้นยังประหนัดซาลาเปา
ยัง
อันนี้ซื้อไว้เลย
แต่ว่าอันที่ซื้อมากินให้หมดก่อนตอน
เนี่ยวัดไม่แก่อายุยืนกินแล้วอิ่ม
เออ
มะพร้าวก่อน
อะไรนะ
กินมะพร้าวก่อน
อะไรนะ
ยังเนาะบันนี้บิซูเตละเด
เดี๋ยว
มีแต่แนวมันๆมีแต่แนว
ปลาหมอมีแต่แนวมัน
อันนี้ก็คอเลสเตอรอลล่อนเยอะ
โบรอน
มีปัญญากินแต่ไม่มีปัญญาแกะช่วยแกะให้หน่อยครับ
หนูไม่เคยกินมันแก่ยังไง
แกะไง
น้ำมันมะพร้าวเขาให้กินกับอะไรเนี่ย
กินเปล่า
เหรอ
มันจะกินได้ไงมันเป็นไข่ถ้าจะเทออกแล้วเนี่ย
ๆกินเปล่าๆ
มันเป็น
ไม่ได้กินมากกินพอดี
เออเอา
เดี๋ยวก่อนวิธีการกินเดี๋ยวผมเอาก่อน
โอ้เป็นไรอ่ะ
เราเคยบอกเราเคยบอกที่บ้านกินไหนเนี่ย
แล้วกินไปทั่ว
ป้าไข่10 ฟองเลยพี่สุต่อวันวันละ10 ฟองเลยเหรอป้าหรือว่า
เรากินไปทั่วทีทั่วแดน
ต่อมือ ต่อข้าว
บอยเราไม่สูตรเราเคยบอกอยู่บ้านไอ้พวกเนี่ย
อ๋อ10 ฟองหนูเห็นซามินหนูก็ยัง
แต่ว่า
จะอ้วกอ่ะ
สูตรแบบป้าน่าจะไม่ป่วยน่าจะไปเลย
อุ้ยแรง
ต้องมูลไปเปรียบเทียบ
แทบช็อก
แทบช็อกแทบช็อกทำไมขวัญพูดแบบนี้
แต่ละดอกออกมานี่เจ็บใจ
ไม่เป็นไร
โอ้แทบช็อกน้ำพริกเห็ด3 อย่างอร่อยมาก
อืม
ชิมไหม
เปิดออกมาบูด
บ่บูดหรอ
อะไรนะ
ห่วงสุดแล้วห่วงสุด
ใครถ่ายกูไว้มึงอย่ามีคนดูแล้ว
อันนี้นะอันนี้คือนี่ก็คือกระชายไทย
สูตรเด็ดปลามดเหรอ
อุ้ยกินสดๆเลย
คิดว่าพูดเล่นนะเนี่ย
กระชายพริกอะไรนั่นเหรอ
นี่น้ำใครอยู่ผมซื้อแกงให้ครับกินก่อน
เอาเลยป้า
ได้กินแล้วมัน
ป้ากินกระชายแบบไม่อันนั้นเลยเหรอ
ทุกคนดูป้าเรามีสต็อก
กินให้มันเป็นอะไรก่อน
นี่แหละแกไว้หลัง
ไทยเราไงจริงแล้วเบานึกว่าแล้วเบาเด่นแล้วมีอีหลีตัวเนี่ย
กระชาย
แล้วเบาตั้งนานแล้ว
อันนี้ก็บอระเพ็ด
เออ
ไม่
เอ๊ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขมิ้นขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้น
สิ
เอออายุผมรัดเหรอ
มันก็ต้องมีบ้างที่ว่านี่นะ
แก้ท้
อื่น
เออได้หลายอย่าง
มีเกียร์ต้นน้ำบ่
โอ้โหสูตรลับสูตรเด็ดป๋ามด
สูตรเด็ดนะฮะ
ช่วยมันช่วยอะไรบ้างป๋า
ผมช่วยทุกอย่างเลย
ป๋าสูตรมัดใจมีไหมนั่นน่ะ
ฮะ
สูตรมัดใจอ่ะ
อันนี้ก็คือพริก
อันไหนคือสมรรถภาพทางเพศ ตัวไหนเด็ดสุด
เนี่ยทุกอย่างเลยเนี่ยอันนี้พริกสายตา
โอ้ย
ป๋ากินน้ำสนเลยไหม
ปลาไม่เผ็ดเหรอครับ
พัด
เคี้ยวทำไมอ่ะ
ก็คืนนะสิ แบบนี้ต้องเอาพริกขี้หนู
เออ
ไม่ป่วยแน่นอน
เออ
แต่นะผมเป็นอะไรไปนะ รถพยาบาลไม่ต้องเรียกปองสักตึงเลย
ไม่ป่วย
เนี่ย
ป่วยจะไปเลย
ป้าทำประกันไว้กี่ชุดเนี่ยกี่ใบอ่ะ
ไอ้สายใยได้คนเดียว
ก็นั่นแหละได้ทำได้ไปเยอะมาก
แต่ถ่ายผมประมาณ10คลิปยังไม่ลงสักคลิปเลย
เออ
ผมกลัวคนดูเยอะ
อ๋อนี่กระเทียมนี่
อันนี้กระเทียมอันนี้กระเทียม
นี่กับตัวไข่กับกระเทียม
กระเทียมเนี่ยตัวจริงเลย
ว่ามันกินยาไหม ยากินน้ำตามไหม
ป้าทำไมไม่เอากระเทียมโทนไปเลยอ่ะ
น้องก็เอาเทียมนี่ก็พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
เทียมนี่ผมจะตายอยู่แล้ว
กระเทียมบอกพริกกระซ้ายกูกระใส่เผ็ดกันเพราะแห้งนี่แหละก็สิว่าเนาะ
มีแต่ของออกนิดร้อนๆน่ะ
ไม่ต้องความร้อน
เอาละครับปิดฉากด้วยไข่นะ
โอ้ย
เอา
อ๋อน้ำมันอันนี้เดี๋ยวปลามะพร้าวละปลามะพร้าวนี่เดี๋ยว
มะพร้าวมัน
ลืม
กินไม่ได้
ลืมเนี่ยลืม
อันนี้สูตรเด็ดป๋ามดนะทุกคนใครดูคลิปนี้จะได้เห็นว่าเคล็ดลับป๋ามดสุขภาพดีเขากินกันแบบนี้ ทุกคนกินไหมใครจะกินก็กินนะแต่บ่กล้ากิน
แต่ก็กล้ากินน้ำดอก
โอ้ยตั้งแต่ไข่10 ฟองแล้ว
เพราะว่าธาตุแต่ละคนไม่เหมือนกันไหม
ไข่สิฟองกินได้แต่ไข่ฟองเดียวก็เต็มท้อง
เนี่ยธาตุหมาธาตุแมว
เออจ้ะธาตุแต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้จะพอกันในคลิปต่อไปด้วยจ้า
พอกันคลิปก็ต่อยครับเตง
<laughs>